สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่กลางอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม นะครับบรรยากาศตอนยามเช้าครับสดชื่นครับเย็นสบายครับอ่าบ่ทันฮ้อนครับเพราะว่าบ่ทันสายแต่ไปสายไปก็สิร้อนครับ แต่เมื่อวานนี่ก็ฝนตก นิดหน่อยครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับบริไปไสมาไสเดินไปแล้วก็เดินมาเดินมาแล้วก็เดินไปนี่ครับอยู่ที่โกดังนี่ครับ เพราะว่าบ้านกับโกดังก็อยู่ใกล้กันเนาะครับเนาะอ่านี่ครับ เดินไปเดินมาเบิ่งแง่งอ่าโกดังสายซาวสายเพิ่นนี่แหละครับ อ่านี่ครับ รถก็จอดเต็มคือเก่าครับพี่น้องเอ้ยครับงานการช่วงนี้ก็บ่ ค่อยมีครับผมสำหรับหน่วยผมก็ยังบ่มีเลยครับ อ่ะเราก็ยังมีบริการ เหมือนเดิมครับ บนสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเวทีเครื่องเสียงหมอรำ แดนเซอร์นะครับนักร้อง นี่เบิร์ดครับชุดหน่อยชุดใหญ่เวทีเครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่ รถแห่ใหญ่รถแห่เล็กครับ ภาพยนตร์เล็กภาพยนตร์ใหญ่ก็มีครับผมอ่า นี่ครับเครื่องฉายหนังเราก็มีนะครับนี่คือฉายแบบฟิล์มก็ได้นะครับเด้อ ฟิล์มก็นี่ นี่แบบฉายแบบฟิล์มครับดั้งเดิมก็มีครับรับบริการทั่ว ประเทศครับผมนี่นะครับอ่ะนี่ นี่ครับ เครื่องฉายฟิล์มอ่า ระบบดิจิตอลแล้วก็มีนะครับนี่นี่น้อยหนังครับน้อยแห่หน่อยนะครับแล้วโอ้น้อยหนังหน่อยนะครับเด้ออ่า สำหรับรถแห่น้อยก็ช่วงนี้ว่างการว่างงานนะครับไปสนใจไปแห่ นะครับบนบังหัวบังไฟครับสนใจติดต่อมาได้ครับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม รถแห่เล็กอ่า ราคาเป็นกันเองนะครับรถแห่ใหญ่แล้วก็ว่าง อ่าช่วงนี้ว่างการว่างงานครับ เริ่มเดือนพฤษภาเริ่มสิใกล้เข้าพรรษาอ่าไปธรรมดา อ่างานการก็คงบ่ค่อยมีปานใดอ่าสำหรับทีมงานออนทัวร์สองอุบลสายัณต์ซาวด์กะ ช่วงนี้ก็มีแต่วันทุกศุกร์ครับวันไลฟ์สด กลมปิดนาริตาไร นะครับ ครั้งที่ร้อยสิบสี่นะครับเด้อวันที่สิบสอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกครับผม อ่า ไผบ่ทันเข้ากลุ่ม กะซื้อตั๋วจองตั๋วกันไหนนะครับเด้อ สำหรับนาริตาไรครั้งที่ร้อยสิบสี่ครับผม สำหรับทีมงานเฮาก็เดินไปผลเดินทางไปวันที่สิบเอ็ดผลครับ เพราะว่าเวทีก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอาแต่กลางเสียงไปลงก็โอเคแล้วครับอ่า นี่ครับภาพบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ เอ่อบางหน่วยก็มีงานบางหน่วยก็มีงานบ่มีงาน อ่าก็เป็นกำลังใจให้ ก็ดีใจให้ ผู้ที่มีงานกับเป็นกำลังใจให้ผู้ที่บ่มีงานนะครับเด้อสำหรับนี่นะผู้บ่มีงานก็นอนนี่ครับนอนอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับทีมงานออนทัวร์สองนะครับเพราะว่างานเฮาบ่มีครับ มีแต่มือไล่เหมือนที่สิบสองพุ่นละเอ้า ใครก็บ่มีงานเนาะครับเนาะพ่อได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินปูกินปลากิน อ่าสี่หาร้อยพ่อได้จุนเจือไปครับ สำหรับคนที่มักนี่กับเป็นผู้บ่มักเครื่องเสียงนี่ไปเลยนะครับบ่มีงานนี่นี้แหละครับนี่สนิทก็มักชอบในการทำงานแบบนี้คือเวทีเครื่องเสียง ชอบชอบ ชอบเวทีเครื่องเสียงนี่บ่แม่นครับชอบคือแดนเซอร์ครับเป็นกระเทยเองสิมักครับเด้ผู้นอนอยู่นี่ครับมันมัก บ่ได้ว่ามักไอ้เครื่องเสียงนะครับมักส่วนมากมัก แดนเซอร์นะครับแดนเซอร์เป็นกระเทยไปแต่ อ่า นี่นะครับภาพบรรยากาศบ่มีหยังครับมีแต่รถจอดครับ ช่วงนี้ งาน ห่างแหน่จักหน่อยครับผมอ่ะก็บ่เป็นหยังครับสู้ๆกันต่อไปสำหรับ ผู้เฮ็ดเครื่องเสียงเนาะครับเนาะอ่ายามมีก็มีหลายยามบ่มีก็เป็นจังซี่แหละครับอ่า คนที่เฮ็ดเครื่องเสียงนี่ต้องมักทางเครื่องเสียงอีหลีเลยครับลงทุนแบบหลายจ้ำสิได้ทุนขึ้นนี่โอ้ยกันใจบ่มักอีหลีบ่สู้อีหลีครับผม อ่า ก็เป็นกำลังใจ กันในการต่อไปเนาะครับเนาะสำหรับ ทีมงานเวทีเครื่องเสียง นะครับ ยามยามมีหลายก็หลายจนบ่เครื่องบ่พอยามบ่มีก็บ่มีครับ เพราะว่าช่วงนี้ งานมีก็มีส้นกันแหละครับมี อ่า ครับช่วงช่วงนี้นี่ก็พอมีแน่คือ ช่วงนี้คือเป็นบุญบั้งไฟเนาะครับเนาะอาจสิบ่เต็มที่ปานใดสุดๆปีเนาะครับเนาะ เออ คือสุปีนี่ว้าย บ่ได้ เครื่องนี่บ่ได้ว่างปานนี้หรอกครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยให้จัดการจัดงานปานใดเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็มันก็สิใกล้เลือกตั้งนำแน่เนาะครับเนาะวันที่สิบสี่นะครับเลือกตั้ง ทีมงานก็สิไปไล่วันที่สิบสองเออกลับมาพอดีสิบสาม สิบสี่ก็พอได้เลือกตั้งอยู่บ้านนี่หรอกครับ อ่านี่ครับ นะครับทีมงานผู้อยู่นี่ก็อยู่ ครับนอนนอนอยู่นี่กินอยู่นี่แหละครับ คดีเนี่ยเพิ่นมีหม่องครัว บางเพิ่นก็ซื้อกับข้าวมาให้แหน่บางเทื่อก็เฮาซื้อแหน่เพราะว่าบางเทื่อลูกพี่บ่อยู่ช่วงนี้ลูกพี่ก็ไปกรุงจันทบุรีไปกรุงเทพพุ่นครับ เออลูกพี่อยู่ลูกพี่ก็ซื้อกินตลอดครับสำหรับทีมงานอยู่ในนี่ครับผม เออนี่ครับ นะครับจังไดก็พวกเราพบพ้อกันกับทีมงานเฮาได้ครับวันที่สิบสองเหมือนครับไล่อยู่ที่ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผมอ่านาริตาไรครั้งที่ร้อยสิบสี่ครับ ดีเลยครับเพิ่นมีเฮ็ดไร่จังซี่ให้พ่อกับพ่อให้เฮามีงาน อาทิตย์ละงานก็ยังดีเนาะครับเนาะพ่อได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินครับประทังชีวิตไปซ้ำมีงานหลายฟ้ามออกพรรษาพุ่นล่ะจนสิมีงานหลายเนาะครับเนาะอ่าช่วงนี้ก็ มีน้อยก็กินตามน้อยก็ประหยัดเอาแล้วครับเด้อช่วงนี้ อ่างานงานบ่หลายก็ การใช้จ่ายประหยัดเอาเนาะครับเนาะ อ่าสู้ๆกันไปต่อไปกันนะครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์นะครับช่วงนี้เงียบเหงาเสียเหลือเกิน อ่าเงียบเหงายังพอดอกพี่บ่อยู่ดอกพี่อยู่กับบ่เงียบเหงาหรอกครับ อ่านะครับไม่มีการมีงาน อ่าจึงได้กะ ฝากเครื่องเสียงนะครับ อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับออนทัวร์สองผมน้อยช่วงนี้ผมไป บ่ได้ไปเวทีใหญ่แล้วครับเด้อไป เวทีประมาณแปดขานี่ครับแปดขาครับเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นห้าพันเป็นยังคือหนึ่งหมื่นห้าพันเพราะว่ามันเครื่องปั่นนี่ติดตามตลอดครับ เพราะว่าใส่เครื่องปั่นไฟมันจะสีดังดีนะครับเครื่องเสียงเนาะครับเนาะไฟมาเต็มครับผมนี่มีเครื่องปั่นไฟบริการนำไปนำแล้วก็มีไฟแสงสีเสียงอลังการครับจากได้หลายปานใดก็ จัดให้เลยบอกว่าเสียไฟหลายก็เต็มเวทีก็ได้ครับ อ่านี่ครับราคาที่เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ไก่แถวอุบลนี่ก็ ต่อรองกันมาได้เบิดแล้วครับว่าจะคุยกันนะครับเนาะว่าจะจ้าง หมื่นสองหมื่นสามก็สิไปอยู่บ่จักครับนะครับอ้าวสามบ่มีงาน อ่าก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ